สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ดครับ ก็ คลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับที่ทางช่องจะลงชุดตัวเลข เด่นและดับให้ FC แฟนช่องได้นำไปพิจารณานะครับ ก็หน่อยนะครับคำเตือนนะครับอย่าเพิ่งเชื่อเลขดังอย่าฟังเลขดับนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมีทั้งเลขดังเลขดับนะครับมาฝาก FC แฟนช่องนะครับตัวเลขที่เหลือนะครับ และทางช่องมองว่ามันน่าจะมีประโยชน์นะครับก็เลยลงมาให้ FC แฟนช่องได้ดูครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเริ่มไปดูที่ชุดแรกได้เลยครับ มาเริ่มที่ชุดนี้เลยนะครับเลขดับหลักหน่วยบนของนักรบอิสระนะครับก็ เพิ่งหลุดไปนะครับงวดที่ออก725นะครับก็หลุดไปงวดเดียวครับหลังจากเดินดีมายาวนานครับ งวดที่ผ่านมาก็ผ่านอยู่นะครับ งวดนี้นะครับให้เลขดับหลักหน่วยบนก็คือเลข9นะครับ มาดูแนวทางชุดนี้บ้างครับ ของทีด้า61นะครับ เป็นเลข2ตัวบนนะครับคู่โต๊ดบนนะครับนั่นนะครับผลงานที่ผ่านมา3งวดนะครับ วันนี้ก็จับให้นะครับมี1 6 2 6 1 7 2 7นะครับก็อย่าลืมกลับตัวด้วยนะครับเพราะว่างวดที่ผ่านมาก็ ให้16ออก61นะครับก็นะครับเป็นแนวทางครับ มาดูแนวทางนะครับการจับ คู่นะครับไม่ว่าจะเป็น2ตัวบน3ตัวบนชุดนี้นะครับ นี่นะครับจับ3ชุดนี้ให้นะครับ2ตัวก็จับได้มี97 96 07 06 17 16นะครับก็ ลองจับให้ดูนะครับชุด3ตัวก็จะได้เป็น9 9 7 9 9 6 9 0 7 9 0 6 9 1 7 9 1 6 7 9 7 7 9 6 7 0 7 7 0 6 7 1 7 7 1 6 5 9 7 5 9 6 5 0 7 5 0 6 5 1 7 5 1 6 3 9 7 3 9 6 3 0 7 3 0 6 3 1 7 แล้วก็316นี่นะครับจับเป็นแนวทางนะครับเผื่อ ชุดไหนมันเข้างวดหน้าท่านผู้ชมก็ดูชุดตัวเลขเด่นแล้วก็นำไปประกบคู่เองได้ ลองมาดูชุดจับคู่ให้ชุดนี้ครับของแอดมาลีนะครับหลักร้อย นะครับแอดมาลีให้045นะครับหลัก10ให้0467นะครับหลักหน่วยให้0 1 2 4แล้วก็7นะครับถ้าจับคู่ให้ก็3ตัวบนก็จะได้4 0 0 4 0 1 4 0 2 4 0 4 4 4 0 4 4 1 4 4 2 4 4 4 4 4 7 4 6 0 4 6 1 4 6 2 4 6 4 4 6 7 4 7 0 4 7 1 4 7 2 4 7 4 4 7 7 000 001 002 004 007 040 041 042 044 047 060 061 062 064 067 070 071 072 074 077 500 501 502 504 507 540 541 542 544 547 560 561 562 564 567 570 571 572 574 577นี่นะครับ พอดีทางช่องมาตรวจดูนะครับแถวบนสุดนะครับมันมี404ซ้ำกันนะครับ2ครั้ง ก็เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น407นะครับชุดนี้นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับแถวบนสุดก็404มันซ้ำกัน2ครั้งนะครับเดี๋ยวทางช่องจะเปลี่ยนให้นะครับเป็น407นะครับดูดีๆมาดูเลขเด่น10หน่วยบนของอาจารย์สมานสูตรนี้นะครับยังไม่ได้ลงนะครับใช้ตัดชุด2ตัวบนนะครับ10หน่วยบนของ อาจารย์สมานนะครับสูตรนี้ใช้ตัวเลข5ตัวเลขนี้นะครับมี5 6 9 3และก็4นะครับ มาดูแนวทางตัวเลขสูตรนี้กันบ้างนะครับ จากผลงานย้อนหลังนะครับก็เข้าเดินดีมา ตลอดนะครับก็ถูกผิดเป็นไปตามสูตรนะครับเป็นแค่แนวทางนะครับเจ้าของผลงาน ฝากไว้เท่านี้นะครับงวดนี้ใช้เป็นงวดที่2นะครับจากงวดที่ผ่านมาก็ผ่านนะครับ คำนวณย้อนหลังแล้วมันผ่านนะครับก็เลยงวดแรกใช้ไปทางช่องไม่ได้ลงขออภัยด้วยครับ งวดนี้เป็นงวดที่2นะครับชุดตัวเลข3ตัวมี281 204 581 504 284 211 584 511 201 214 501 514นะครับ2ตัวมี81 84 01 04 11และก็14ส่วน2ใบที่ให้ดูนี่เป็นการคำนวณย้อนหลังนะครับคำนวณย้อนหลังไปแล้วมันเข้านะครับนี่ครับเข้าเดินดีมา งวดที่ผ่านมาก็เพิ่งใช้งวดแรกครับงวดนี้เป็นครั้งที่2นะครับสูตรจะยังเดินต่อหรือไม่นะครับก็รอลุ้นกัน มาดูแนวทาง สรุป ผลการวิเคราะห์นะครับจากสูตร5สูตรของอาจารย์ไวยพจน์ดูบ้างครับถ้าไม่มีสูตรใดผิดเลยนะครับ3ตัว79ชุดครับมีตัวเลขดังนี้ครับมี103 104 107 108 113 123 153 161 163 167 168 194 197 198 203 204 207 208 213 223 253 261 267 268 293 294 297 298 301 303 304 307 313 323 3 361 367 368 393 394 397 398 701 703 707 708 753 761 763 764 767 773 791 793 794 798 801 807 808 853 861 863 864 873 891 893 897 881 ขอไปครับ898 901 907 908 923 953 961 963 964 973 991 997 และก็998มาดูแนวทางเลขเด่นล่างนะครับแปะประมาณนี้กันบ้างครับสูตรพื้นแดงสูตรนี้ครับ เด่นล่างนะครับ2สูตรชนกันที่ตัวเลข2นะครับเลขเดียวครับ มาดูสูตรนี้กันบ้างครับทดสอบย้อนหลังไปแล้วนะครับ3งวดก็ปรากฏว่า เดินดีมาตลอดนะครับงวดนี้ จับคู่ให้แล้วนะครับตัวเลขเด่นมี2มี9มี0นะครับจับคู่ให้มี ได้ 2 9 9 2 2 0 0 2นะครับ2ตัวล่างลองนำไปพิจารณาดูครับ มาดูชุดตัวเลขนี้กันดูบ้างครับเลขลับ3ตัวบนตรงโต๊ะกองสลากครับงวดนี้ จับให้มีตัวเลข759 795 399 939 417 714 317 371 735 537 396 369 379 739 306 630 725 5 725 752 713 731 712 719 637 737 409 419 307 337 318 328 327และก็984มาดูอีกหนึ่งแนวทางเลข10หน่วยล่างของแอดพิมมี่นะครับ วันนี้ให้ เลขเด่นหลัก10หลักหน่วยล่างคือ0 2 5และก็9มาดูสูตรนี้ครับเลขดับ3ตัวบนไปกลับ6ประตูนะครับ ก็จะมีชุดตัวเลข <coughs> ดังนี้ครับมี0 1 5 0 1 8 0 3 5 0 4 4 0 1 9 0 5 8 1 1 6 1 3 4 2 3 7 1 4 5 1 4 8 2 4 5 2 1 3 2 6 8 4 8 9 4 5 7 1 6 8 3 0 7 4 0 9 5 7 9 5 6 6 1 8 9และก็278นะครับ เลขดับ3ตัวบนไปกลับ6ประตูนะครับ มาดูเลขดับสูตร A บวกนะครับ ดับ3ตัวบนไปกลับ6ประตูอีกสูตรหนึ่งครับตัวเลขดับ6ประตูมีดังนี้นะครับสูตรนี้ มี0 1 2 0 1 3 0 1 6 0 1 9 0 2 5 0 7 8 1 2 4 1 2 7 1 5 3 1 5 9 0 3 4 2 3 5 2 5 7 3 4 5 3 4 9 0 4 9 3 0 8 3 1 8 3 4 6 3 5 7 0 5 8 4 0 7 4 6 9 3 4 7 7 8 9 0 6 7 และก็079มาดูอีกสูตรครับเลขดับ3ตัวบน ไปกับ6ประตูอีกเช่นเคยครับสูตรนี้ตัวเลขมีดังนี้ครับ มี0 1 3 0 3 6 0 6 8 0 8 9 5 7 8 1 3 6 1 3 9 1 2 5 1 5 6 6 6 7 2 3 9 2 5 8 4 5 9 5 0 6 3 6 8 2 6 9 5 0 5 5 6 8 และก็589มาดูสูตรนี้กันบ้างครับวิ่งบนนะครับของชีรักนะครับ ก็สูตร20นะครับเน้นหลักหน่วยนะครับเพราะว่า เนี่ยครับที่ผ่านมาเข้าหลักหน่วยตลอดนะครับงวดนี้ทำตามสูตรนะครับได้ตัวเลข9มาดูสูตรเลขดับของแอดแจมกันบ้างงวดนี้ครับเลขดับสนิท2ตัวตรงทั้งบนล่างเลยนะครับตรงๆเลยนะครับ59เลขดับสนิท2ตัวบนล่างไม่มีไม่มาให้เห็นใน2ตัวบนหรือ2ตัวล่างครับ ไม่ ได้อยากจะดังแต่สูตรทำได้นี้นะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับเจ้าของผลงานฝากมาครับ มาดูสูตรนี้ครับของแอดอนุภาพนะครับ3ตัวบนจับให้682นะครับ2ตัว8228นะครับ ลองนำไปพิจารณาดูครับ มาดูแนวทางการจับคู่บนล่างของอาจารย์พีนะครับตามสูตรแล้วอาจารย์พีจะไม่บนนะครับ91 94 96 97นะครับล่าง07 17 27แล้วก็97มาดูสูตรเลขดับสูตรนี้บ้างครับ เลขดับล่างนะครับ2ตัวล่างทั้งไปทั้งกลับนะครับใครซื้อล่างชุดนี้เมียด่า15 วันว่าไงครับเจ้าของผลงาน ให้ตัวเลขมาทั้งไปกลับนะครับ2ตัวล่างมี 1 5 5 1 2 2 2 6 6 2 5 8 8 5 2 1 1 2 3 8 8 3 7 5 5 7 5 2 2 5 9 5 5 9 9 7 7 9 มาดูสูตรนี้ครับเลขดับ2ตัวบนนะครับทั้งไปทั้งกลับนะครับสูตรนี้ มีตัวเลขดังนี้นะครับมี 0550 1551 3223 3663 6556 8118 8448 0990 22 2992 5445 7007 8338 9559 มาดูกันที่เลขเด่นล่างของเทพบรรลือสูตรขั้นเทพกันบ้างครับ 16 สิงหาคมนี้เลขเด่นล่างเทพบรรลือให้เด่น 3 5 7 นะครับประกบคู่ให้มี 03 23 53 63 73 83 93 05 25 65 75 85 95 07 27 67 87 และก็ 97 นี่ครับเป็นแนวทางของเทพบรรลือสูตรขั้นเทพงวดนี้ มาดูกันต่อที่เลขเด่นบนของเทพบรรลือสูตรขั้นเทพกันบ้างครับ วันนี้ให้เลขเด่นบน 2 3 4 และก็5แล้วประกบ คู่ให้มี 2 0 2 1 2 7 2 9 3 0 3 1 3 7 3 9 4 0 4 1 4 7 4 9 5 0 5 1 5 7 และก็ 59 มาดูกันต่อที่หวยชุมแพสูตรนี้กันบ้างครับ ก็หลังจากที่เดินดีมา4งวดแล้วนะครับงวดนี้ ถ้า เนี่ยครับประกบชุดให้ครับ 7 3 5 3 9 4 9 2 7 4 และก็ 72 นะครับ ไม่ชนเลขเด่นเลยก็จะมี 71 กับ 51เนี่ยครับประกบคู่ได้เท่านี้แหละครับ มาดูแนวทางสูตรวิ่งบนตัวเดียวใหม่นะครับสูตรนี้ ก็ลองนำไปพิจารณาดูครับเข้า2ตัวบ้าง3ตัวบ้างนะครับงวดนี้ ชนกันนะครับก็จะมี7กับ9นะครับที่ชนนะครับวันที่ผ่านมาก็5สูตรนี้ ได้3ตัวเลขก็เข้าตรงๆเลยครับทั้ง3ตัว2 6 1นะครับงวดนี้ก็ลองนำไปพิจารณาดูครับมีเลข3ตัวคือ2 9แล้วก็7มาดูอีกหนึ่งแนวทางครับกับชุดตัวเลขดับของสาวน้อยนิรนามสูตรนี้นะครับเลขดับบนมี 0 3 1 6 2 9 3 2 4 5 5 8 6 1 7 4 8 7 และก็ 90 ตัวเลขดับล่างมี 0 1 1 4 2 7 3 0 4 3 5 4 3 5 6 6 9 7 2 8 5 และก็ 98 มาดูสูตรนี้กันบ้างครับ สูตรสรุปหลักหน่วยบนนะครับจาก 6 สูตรนะครับ ผลงานก็เนี่ยครับเดินดีตามที่เห็นเนี่ยครับงวดนี้ ทั้ง 6 สูตรนี้นะครับชนกันเด่นหลักหน่วยที่ เลข 5 เลข 2 เลข 4 นะครับ มาดูกันต่อครับที่สรุปหลัก10บนเจ้านี้กันอีกครับจากทั้งหมด6สูตรนะครับชุดตัวเลขชนกันที่เลข1เลข4และก็เลข8นะครับผลงานย้อนหลังก็ดูตามสถิติได้เลยครับ มาดูชุดสรุปหลักร้อยบนนะครับชุดนี้ ก็ได้ตัวเลขนะครับจากทั้งหมด5สูตรนะครับชนกันที่ตัวเลข7 0 1และก็3นะครับ ก็นั่นแหละครับนำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับเป็นแนวทาง ทุกตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับเกิดจากการคำนวณเท่านั้นท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ มาดูสูตรนี้กันบ้างครับเลข2ตัวนะครับ2ตัวล่างนะครับ ก็เนี่ยครับสถิติก็เดินดีมาพอสมควรครับงวดนี้ประกบชุดให้ก็จะมี1 2 2 1 1 9 9 1เท่านี้แหละครับ4คู่นะครับไปกลับแล้วไม่เยอะครับ มาปิดท้ายคลิปนี้นะครับกันกับชุดตัวเลขสรุปของอาจารย์ต้อยกันบ้างนะครับซึ่ง วันนี้อาจารย์ต้อยก็ ใจดีนะครับอุตส่าห์แยกเขียนชุดตัวเลขมาให้นะครับชุดก่อนๆก็จะเป็น ตัวรวมนะครับซึ่งมันตัวเล็กนะครับเขียนในกระดาษ นะครับแล้วก็ตีช่องมันเล็กนะครับวันนี้ก็ขอบคุณ อาจารย์ต้อยมากนะครับที่จับชุดตัวเลข3ตัว2ตัวบนให้นะครับชุดนี้ก็อาจารย์ต้อยลงให้วันที่12สิงหาคมนะครับโชคดีวันแม่ครับนะครับก็ขอบคุณอาจารย์ต้อยอีกครั้งนะครับชุด3ตัวของอาจารย์ต้อยมี ดังนี้ครับมี062 072 972 073 973 173 214 614 914 162 962 271และก็971นะครับชุด3ตัว ส่วนถ้าใครคิดว่ามันเยอะนะครับ2ตัวอาจารย์ต้อยเน้นให้ที่ ตัวเลขดังนี้ครับ2ตัวบนนะครับมี1 4 6 2 7 1 7 2และก็73ตัวนี้แหละครับ เป็นคลิปน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับถ้าไม่มีตัวเลขอื่นใดๆมา เพิ่มเติมนะครับทางช่องก็อาจจะลงเพียงแค่นี้นะครับสำหรับงวดนี้ครับก็ยังไงท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิป ดีๆในโอกาสต่อไปนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีถูกรางวัลกันทั่วหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ